สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันทัศวรรณ ศรีราสอน ทีมงาน rakbankerd.com วันนี้นำท่านมาพบกับคุณพ่อกิมฮก แซ่เตีย ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการเลี้ยงไก่งวงพันธุ์พื้นบ้าน เจ้าของรางวัลเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี 2552 สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่กิมฮก แซ่เตีย เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่งวงพื้นบ้าน เลี้ยงมานี่ได้ 12 ปี ปัจจุบันนี้มีไก่งวงอยู่ 100 กว่าตัว
ค่ะ ซึ่งวันนี้คุณพ่อก็มีเทคนิคดีๆ มาฝากกัน เป็นการรักษาโรคฝีดาษในไก่งวง ซึ่งยินดีเผยแพร่องค์ความรู้นี้ผ่านทางเว็บไซต์ rakbankerd.com ค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีการรักษาโรคฝีดาษในไก่งวงกัน
ครับ วิธีการรักษาโรคไก่งวงนี่ โรคไก่งวงนี่มันสิเกิดฤดูฝน เพราะหน้าฝนนี่มันสิมียุงหลาย แล้วมันก็ทำให้ยุงนี่มากัดหน้าไก่งวง ผมก็เลยคิดค้นว่าสิเอาวิธีใดมารักษาโรคไก่งวง ก็เลยลองยาทิงเจอเบิ่งซะก่อนขั้นแรก เอามาทารู้สึกว่ามันสิเจ็บจะปวด ก็เลยบาดนี้หาวิธีว่าแต่คนเฮากินยาทันใจเข้าไป มันก็ยังหายปวด ก็เลยลองเอายาทันใจมาผสมกับทิงเจอเบิ่ง แล้วบาดนี้ก็มาลองมารักษาแผลไก่ รู้สึกว่าทาเช้าแลง รู้สึกว่าไก่ยังกินอาหารปกติอยู่ ก็แสดงว่าใช้ได้ ทาเช้าแลง 3 มื้อ ก็รู้สึกว่าโรคฝีดาษนี่สิตกสะเก็ด ก็ไก่ก็เป็นปกติ ก็เป็นขั้นตอนที่คิดค้นขึ้นมาเอง ในภายในฟาร์มแห่งนี้ ก็วิธีการก็มียาทันใจนี่ครับ แล้วก็ทิงเจอ แล้วก็เฮามาผสมกัน แล้วว่าเฮาบาดนี้เฮารู้สึกว่าหน้าไก่มันสิเป็นแผล เฮาก็เอามาทาตามจุดแผลของหน้าไก่นี่ ก็ทาไป หม่องใดเป็นแผลเฮาก็ทา ทา ทาไปเช้าแลง มื้อละสองเทื่อ แล้วก็มื้ออื่นมาเฮาก็ทาอีก ภายใน 3 มื้อ รู้สึกว่าแผลมันจะแห้ง แล้วก็ตกสะเก็ด ไก่ก็เป็นปกติ นี่คือวิธีการรักษาภูมิปัญญาของชาวบ้าน
วันนี้ทีมงาน rakbankerd.com ต้องขอขอบคุณคุณพ่อกิมฮก แซ่เตียเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาให้ข้อมูลดีๆ กับเรา ซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรที่น่าสนใจได้ที่เว็บไซต์ rakbankerd.com วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ